สวัสดีค่ะ อยู่กับเราสองคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมีภารกิจไปทำกันนะคะ ก็คืออะไรคะ
เราก็จะไปพัฒนาบ้าน
ใช่แล้วก็คือบ้านครู
ฝน
ฝน
ลาดพร้าวร้อยหนึ่งค่ะ
ใช่แล้วนะคะ บ้านครูฝนนะคะ ก็คือตั้งอยู่ในชุมชนนะคะ ซึ่งเป็นบ้านเช่านะคะ ที่ยังไม่ได้จดทะเบียนนะคะ
ใช่แล้วค่ะบ้านครูฝนก็จะมีขนาดเล็ก
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเราจะพัฒนาอะไรเกี่ยวกับบ้านครูฝนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ตามไปค่ะ
เราเริ่มออกเดินทางไปบ้านครูฝนอยู่ที่ซอยลาดพร้าวร้อยหนึ่งและนี่เป็นบรรยากาศระหว่างทาง เข้าซอยชุมชนบ้านครูฝน ซอยค่อนข้างเล็ก แคบ และมีรถจอดตามทาง ซึ่งทำให้ยากในการขับรถ แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคของเราค่ะ เพราะเราตั้งใจที่จะไป เดี๋ยวเรานะคะไปเจอกันที่บ้านครูฝนเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่บ้านคุณครูฝนนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครูฝนค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะครูกุ้งครูวายนะคะ ก็จะมาช่วยคุณครูฝนนะคะ
ค่ะ
ในการปรับปรุงพัฒนาบ้านในส่วนของมุมต่างๆนะคะจัดเข้าที่ให้ระเบียบเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ โอเค
ก็เลยอยากถามครูฝนว่าครูฝนอยากปรับปรุงในส่วนตรงไหนของบ้านคะ
ค่ะ อ๋อก็อยาก พื้นที่บ้านเลี้ยงน้องอะค่ะพอดีมีฝนตกด้วยน้ำซึมเข้ามามันก็ผุพังมีน้ำท่วมด้วยเป็นบางครั้งค่ะ
อื ม อ๋อ ได้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปช่วยกันกับคุณครูฝนนะคะ
ค่ะ
ในการปรับปรุงพัฒนาบ้านนะคะ เดี๋ยวเราไปช่วยกันทำเลยดีกว่านะคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
ค่ะ
นี่เป็นภาพก่อนปรับปรุง บ้านครูฝนเป็นบ้านเช่า และนอกจากนี้จุดที่ตั้งของบ้านครูฝน เวลาฝนตกน้ำจะท่วมเข้ามาในบริเวณที่ดูแลเด็ก ทำให้สภาพบ้านทรุดโทรม ถึงแม้จะมีการปรับปรุงอยู่ตลอด แต่ในปัจจุบันปัญหาน้ำท่วมได้มีการแก้ไขโดยการลอกคลองและทำที่กั้นน้ำก่อนครูกุ้งครูวายลงไปปรับสภาพบ้าน ได้มีการพูดคุยและแจ้งล่วงหน้า ในส่วนของครูฝนและครอบครัว มีการทาสีปรับพื้นที่บางส่วน ติดผนังวอลเปเปอร์ ทำความสะอาดพื้นที่ไว้ก่อนบ้างแล้ว และทางครูกุ้งครูวายได้เข้ามาช่วยปรับเพิ่มเติม จัดสภาพบ้านมุมต่างๆ พร้อมกับนำสื่อการเรียนการสอน นิทานไปมอบให้กับบ้านครูฝนนอกจากปรับสภาพบ้านเสร็จแล้ว ครูกุ้งครูวายยังมีการกระตุ้นให้มีการจัดกิจกรรมที่เหมาะสำหรับเด็กและนี่เป็นการจัดสภาพบ้านที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปฟังสัมภาษณ์ความรู้สึกครูฝนกันค่ะ
ความรู้สึกครั้งแรกที่มาชวนในการพัฒนาบ้านรู้สึกยังไงบ้างคะ
เอ่อรู้สึกดีใจค่ะดีใจที่ทางมูลนิธิทางครูวายแล้วก็คุณกุ้งจะลงมาปรับปรุงบ้านให้ดูดีสวยขึ้น แล้วมีมุมต่างๆมีพื้นที่ให้เด็กแบบ ได้มีพื้นที่ที่แบบเล่นกิจกรรมได้เยอะขึ้น
ในการทำบ้านครั้งนี้มีปัญหาอุปสรรคในการปรับปรุงบ้านครั้งนี้ยังไงบ้างคะ
อืมอุปสรรคเหรอคะอุปสรรคก็จะมี มีปัญหาพวกน้ำท่วมมากเพราะว่าเราเป็นบ้านเช่าเขาจะไม่ให้ปรับปรุงอะไรที่เยอะมากไปกว่านั้นนะคะ
ครูกุ้งครูวายเข้ามา เข้ามาช่วยในการพัฒนาบ้านให้สวยงามขึ้นแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีใจค่ะดีใจเพราะว่าบ้านเราจะได้ดีขึ้น แล้วก็เด็กก็เริ่มทยอยมากขึ้นมีมุมที่สวยแล้วก็มีมุมต่างๆมีสื่อต่างๆที่ไม่ให้บ้านเราโล่งค่ะดีใจค่ะดีใจ
เราทำบ้านให้สวยแล้ว ปรับบ้านให้สวยแล้วครูฝนคิดว่ามีวิธีการดูแลรักษายังไงให้สภาพคงอยู่เหมือนเดิมคะ
อ๋อ ก็คอยดูแลเด็กๆค่ะเพราะว่าเขาจะ วัยเด็กอะเนาะเขาจะจะไปแคะไปแงะค่ะต้องคอยดูแลก็จะทำสื่อติดสื่อให้สูงกว่ามือน้องอีกนิดนึงค่ะ คอยดูแลน้อง
มองเห็นบ้านเราที่สวยงามแล้วผู้ปกครองมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ อ่าผู้ปกครองเขาบอกว่าโอ้ยสวยเขาบอกว่าบ้านสวยขึ้นบ้านเห็นน่าอยู่ขึ้นแล้วก็เด็กๆมีพื้นที่ที่แบบวิ่งเยอะขึ้นมีทำกิจกรรมเยอะขึ้นเขาก็ดีใจค่ะดีใจเขาบอกมีมีมาเรื่อยๆค่ะผู้ปกครองก็บอกบอกว่าบัตรปากต่อปากเนี่ยค่ะก็จะมาใช้บริการเยอะขึ้นค่ะ